กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมติมจากช่องติม BDT นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเนี่ยนะครับ map ใน Roblox นะครับไม่รู้ map อะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมว่ามันน่าจะเพลินดีนะครับ ก็จะมาเล่นนะครับโอ้โหผมไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนเลยนะครับเพราะขอกราบอภัยด้วยผมไม่ว่างเลยครับ การบ้านเยอะมากเลยครับผมไม่มีเวลามาทำคลิปเลยโอเคผมจะกลับมาทำแต่อาจจะไม่บ่อยนะครับวันนี้ยังไม่ได้ทำคลิป Blox Fruits เลยขอโทษนะครับ ก็มาทำคลิปนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมวันนี้ผมอัดในคอมเนาะโอเคก็
Wow.
ลุยกันเลยฮิฮิฮิ โอ้ยก็เพลินนะครับ นี่ก็มีเพื่อนนะมีเบคอนเนี่ยเห็นไหมมีเบคอนมาวิ่งด้วยนะครับผม หยุดทำไมล่ะ โอ้ย ดังไปไหม แป๊บนึงครับ โอ้โหโคตรดังเลยนะ ครับ นี่ โอเค ผมอาจจะไม่ได้พูดมากครับผมอาจจะใส่เพลงไปสักส่วนใหญ่นะครับก็ อันนี้ก็ไม่ได้พากย์นะครับผมก็เลยแบบพูดแบบแปลกๆหน่อยนะครับปกติคลิป Blox Fruits ก็ผมก็จะพากย์ใช่ไหมครับอันนี้ผมไม่ได้พากย์ผมอันนี้เล่นสดเลยนะครับ ก็เล่นไปนะครับ เพลินๆนะครับ ไม่ได้พากย์อะไรเลยแล้ว โอเค เสียงตรง set spawn point ไอ้นั่นมันดังไหมครับ ดังไปไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ก็พอนะ ครับ ขอโทษทุกขอกราบ <laughs> ต้องขอกราบอภัยจริงๆนะครับผม <coughs> เสียงไปเลยต้องขอกราบอภัยจริงๆนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปลงเลยนะครับ ไม่ว่างจริงๆนะครับผม ไม่ผมมีงานอะไรนู่นนี่เพียบเลยครับ ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ว่างนิดนึง มาทำคลิปนี่ ทำคลิป map กระโดดอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้จักชื่อผมไม่ได้ค่อยเล่น map แนวแบบนี้อยู่แล้ว ไม่ช็อตไหมน่าจะไม่ช็อตหรือช็อต ถ้าช็อตก็ต้องขอกราบอภัยเนี่ยกราบอภัย ขอกราบอภัย <laughs> กราบขออภัย กราบขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อไม้ดีๆก่อนนี้ละไม้นี่ผมซื้อมาแบบ ตลาดนะครับ100-200อะไรเงี้ยก็กากๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปหาไม้มาให้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงดีๆนะครับ ก็ นะครับ ก็เพลินๆนะครับผม จริงๆ map แนวแบบนี้นี่น่าไลฟ์สดแล้วก็นะใช่ไหมครับน่าไลฟ์สดแล้วก็ ทำคลิปไม่เหมาะนะครับ หรือเหมาะก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ด้วยแล้วก็ ถ้าไลฟ์สดผมว่าน่าจะเหมาะนะแบบเพลินๆแล้วก็อ่านเม้นต์ไปด้วยอะไรเงี้ยก็น่าจะเพลินดีเพราะว่ามัน แบบนี้มันเงาๆใช่ไหม ถ้าไลฟ์สดไปด้วยแล้วก็ ดูพวก คอมเมนต์ที่คอมเมนต์ถามอะไรเงี้ยครับ ก็มันน่าจะเหมาะเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมไปทำคลิป Blox Fruits ก็ได้เดี๋ยวผมอาจจะมีแบบ ไลฟ์สด stream ไอ้เนี่ยฟาร์ม Blox Fruits ไอ้รหัสไอ้นั่นน่ะ ที่ผมกดผล smoke ถาวรไว้อะ ผมอาจจะเอามาให้นี่ก็ได้ให้ท่านผู้ชมได้ดูสดๆเลยที่ผมเล่นนะฟาร์ม ตอนนี้เวลเท่าไหร่นะประมาณเท่าไหร่แล้ว เพิ่งแค่ถึง100อะประมาณร้อยกว่าๆมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ได้เล่นเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ฟาร์มเลยอะ จริงๆ ก็อยากทำนะครับผมอยากทำมากเลยแต่ว่า มันไม่ว่างครับท่านผู้ชม ทำไงได้นะ <coughs> พูดแล้ว ผมไม่สบายด้วยครับตอนนี้เป็นไข้หวัดเฮ้ยเป็นไข้หวัด เป็นกันแทบทั้งโรงเรียนเลยนะครับผม เป็นไข้หวัดไม่ค่อยสบายนะครับ ตรงนี้ก็ มันตอนนี้หน้าฝนด้วยใช่ไหมฝนตกก็นี่นะครับดูแลตัวเองก็ด้วยนะครับผม ฝนตกมันไอ้นี่ครับน้ำฝนมันทำไมไม่รู้ผมไม่สบาย เจ็บคอมากเลย ด่านขนมหวาน เฮ้ยก็เพลินดีนะแบบนี้ผม ว่ามันก็ เพลินๆดีนะ มีลูกอมมีไอ้นี่ด้วย ช็อกโกแลตแหม มันก็สวยๆนะแต่ น้ำ สีชมพูนี่คืออะไรครับ โอ้70นี่นะครับมา 70% แล้วนะครับแล้วก็นะครับก็ใกล้ <coughs> <coughs> ใกล้ได้แล้วใกล้จบแล้ว ผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับพูดไม่ค่อยเก่งแล้วก็ มันพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะผมก็พูดติดๆขัดๆก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับกราบอภัย ผมกราบอภัยไปประมาณ20 ล้านรอบนะครับ <coughs> จุด ต้นมะพร้าวมีมะพร้าวไหมไม่มีมะพร้าว <laughs> ดูต้นมะพร้าวดูไม่ได้ดูทางเลยครับดูต้นมะพร้าว เฮ้ย ตรงนั้นใช่ ใช่นี่ครับจุดจบของ ใช่ไหม ใช่จุดจบนะ น่าจะใช่นะ จุดจบของ อันนี้ผมก็จะไม่ตัดอะไรมากแล้วตัดฉากที่ผมพูดติดๆขัดๆนิดหน่อยนะครับจะไม่ตัดอะไรมากเพราะผมก็ไม่ได้ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ ฮะยังไม่จบเหรอ โอ้ยังไม่จบอ๋อ อาจจะไม่ได้ตัดคลิปเยอะนะครับตัดแค่นิดเดียวแบบใส่ข้างหน้าของคลิปอะครับที่ผมใส่บ่อยๆครับ ครับนี่ก็เล่นมาเรื่อยๆก็เพลินเนี่ยครับก็ 80% แล้ว นี่ก็70 กว่านาทีเอ้ย ไม่ใช่สิพูดผิด จะพูดเปอร์เซ็นต์ 70% อีไม่ได้85แล้วจริงๆเมื่อกี้ผมจะพูดว่านี่ครับ7 นาทีนะครับ7 นาทีจะ8 นาทีแล้ว แต่ในคลิปก็อาจจะ ในคลิปก็อาจจะไม่ถึง10 นาทีนะครับ อาจจะแค่ไม่ถึง อาจจะไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำ หรืออาจจะถึงก็ไม่รู้ประมาณ8 นาทีแล้วนะ ผมดูจากทรงแล้ว อันนี้อะไรเนี่ยเป็นโอ้จรวดเหรอ จรวดนี่พระอาทิตย์ใช่ไหมฮะ สวยเนี่ยเขา ได้ใกล้ 90% แล้ว นิดเดียวก็จะผ่านแล้วนะครับเนี่ยโอ้โห ด่านนี้ผมชอบมากเลยอะไรที่เป็นสายรุ้งเนี่ยผมชอบ ทุกคนอยากให้ผมเล่น Minecraft อยู่ด้วยช่วงนี้ด้วย อยากให้ผมเอาชีวิตรอดใน Minecraft ก็ คอมเมนต์บอกผมได้นะครับถ้าอยากให้ผมเล่นนะครับ หรืออยากให้ผมฟาร์ม Blox Fruits ต่อก็คอมเมนต์บอกได้เช่นกัน <laughs> ครับผม แต่ Minecraft ผมว่าก็หนุกดีนะมันก็ ตัดไม้แล้วก็เอาชีวิตรอดจากพวกซอมบี้ skeleton อะไรเงี้ยครับก็หนุกดีอีกแบบนึงนะครับ ไมค์ช็อตไหมท่านผู้ชมผมว่าไมค์ช็อตอยู่นะ ไมค์ช็อตไหมผมว่าไมค์มันช็อตอะผมเห็นคุยกับเพื่อนเพื่อนบอกว่าไมค์ช็อต ถ้าช็อตก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับ <coughs> <coughs> โอ้ย เจ็บคอ โอ้ย เฮ้ย ใกล้จบแล้ว ใช่ไหม อ๋อ เมื่อกี้ ไอ้ที่มันเป็นกล่องสมบัติ ผมนึกว่าทางจบ ไม่ใช่ฮะ น่าจะไม่ใช่ฮะ เนี่ยครับ ทางจบ เฮ้ย จบแล้ว เออ อะไรเนี่ย แป๊บหนึ่ง lucky block เหรอ เฮ้ย ผมพิเศษ เฮ้ย อันนี้น่า อันนี้หลาย Robux นะครับ ผมเห็นเขาขายกัน โอ้โห โคตรแพงเลยนะเนี่ย ก็เป็นไงครับ ก็สนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ครับ ก็มาเล่น map กระโดดอะไรสักอย่าง เขาเรียกว่าอะไรนะ obby อะ obby หรืออะไรสักอย่างฮะ ก็หนุกดีนะครับ ก็เพลินๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ฝันดีนะครับ ดูแลตัวเองด้วย ช่วงนี้ฝนตกนะจ๊ะ